สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะพี่เจพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องเอย่าต้อนรับเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองจ้า
อืม
อ่าอันนี้ครั้งแรกเปล่าน้องเอย่า
ครั้งแรกเลยค่ะพี่เจตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
<laughs> เออพอดีว่าผมเนี่ยมีเรื่องนี้พอดีเป็นเรื่องเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังไหมครับ
ได้ฟังอยู่ค่ะดูรายการอยู่ค่ะ
อ่าเป็นคนเป็นน้องที่เห็นผีคนหนึ่งแล้วคราวนี้น้องเอย่าเนี่ยมาเล่าให้เราฟังที่ใน inbox แล้วบอกว่าเขาเนี่ยปิดได้ เออมาดูกันว่าเป็นยังไงไหนลองเล่ามาสิวะวะวะทำไมสิครับคุณเอย่า
อืม
<laughs> นึกว่าคุยกับเพื่อนโทษทีนึกว่าคุยกับเพื่อน
ก่อนอื่น
<laughs> มาว่ามาเลยครับ
ก่อนอื่นเลยก็ สวัสดีพี่เจพี่นุ้ยนะคะทีมงานขย่มขวัญคืนสยองแล้วก็ผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะคะนั้นขอเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ
จ้ะ อ่าฮะ
พอดีว่า ตอนที่คุณแม่ท้องอะค่ะตั้งแต่เล็กๆเลยคือคุณแม่ได้มีเหตุการณ์การตกเลือด
อืม ครับ
แต่ว่าก็ยังโชคดีที่ว่าหนูก็รอดมาได้ค่ะ
อืม
หนูเชื่อว่าหลายๆคนคงคงเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าคนที่เคยผ่านความเป็นความตายมานั้นจะเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น
อืม ครับ
พวกผีหรือวิญญาณ
อืม
แต่ว่าหนูยังโชคดีค่ะที่ว่า หนูจะเห็นเป็นที่หนูจำความได้นะคะจะเห็นเป็นส่วนใหญ่จะเห็นเป็นเงาเป็นร่างคน
อืม
หรือว่า จะเห็นหางหางตาแต่ส่วนใหญ่จะมาในแนวแบบความรู้สึกว่าเขาต้องการอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
อือหือ
แต่ประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนก่อนที่ผ่านมาค่ะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่หนูรู้สึกว่าหนูสัมผัสและมันก็ชัดเจนมากขึ้น
อืม
คือพอเวลาที่พูดถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วอยู่ๆมันจะมีภาพอย่างหนึ่งเข้ามาในหัว
อืม
หนูก็เลยลองไปถามเขาว่า เอ่ออย่างเช่นนะคะยกตัวอย่าง คนคนที่เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะชอบดื่มเหล้ามาก พอพูดถึงเขามันก็จะมีภาพแบบ วงเหล้าขวดเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาในหัว
อ่า
หนูก็เลยลองเออถามญาติเขาดูว่าเอ๊ะพี่คนนี้เขาทานเหล้าหรือเปล่าคะชอบกินเหล้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ญาติเขาก็ตอบมาว่าใช่ค่ะหนูรู้ได้ยังไงทั้งๆที่หนูยังไม่เคยเจอเขาเลยสักครั้งแม้แต่ด้วยซ้ำ
อืมอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
มัน มันหลายครั้งหลายๆครั้งจนหนูก็เลยแบบ โอเค เชื่อแล้วว่าเราไม่ได้จินตนาการไปเองแสดงว่าสิ่งที่เราเห็นนี่คือมันคือความจริง
อ่าฮะ ครับ
เอ่อแล้วหนูอะค่ะ ก็ติดตามรายการ รายการพี่ตลอดดูพี่อุ่มอิ่มอยู่ตลอดหนูก็คือจะได้ฟังวิธีการแนะนำของพี่อุ่มอิ่มอยู่ตลอดอะค่ะหนูก็เลยลองนำปรับมาใช้
อืม
สำหรับดูก็คือโดยส่วนตัวหนูอะค่ะหนูจะนับถือปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
อย่างที่พี่อุ่มอิ่มบอกค่ะก่อนอื่นเลยคนเราอะค่ะจะต้องมีสิ่งสักอย่างหนึ่งที่เรายึดเหนี่ยวเชื่อถือและนับถือ
อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวสักอย่างหนึ่งนะอือหือ
คือคืนนั้นหนูก็เลยลองตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะตั้งจิตอธิษฐานกับปู่ท้าวเวสสุวรรณว่าปู่คะหนูอยากให้บารมีของปู่อะค่ะช่วยเหลือหนูให้หนูอะค่ะอย่าได้สัมผัสอย่าได้เห็นอย่าได้รู้สึกกับสิ่งเหล่านี้เลยค่ะ
ครับผม
ตอนแรกตอนแรกก็ยังมีอยู่บ้างยังเห็นยังรู้สึกยังสัมผัสได้อยู่บ้างแต่อย่างที่พี่อุ่มอิ่มบอกอะค่ะตัวเราเองด้วยที่จะต้องแข็งเวลาที่เราเห็นเราสัมผัสเรารู้สึกเราจะต้องบอกตัวเราว่าเราไม่เห็นเราไม่สัมผัสเราไม่รู้สึกเราอย่าไปยึดติดกับสิ่งตรงนั้นที่เราเห็นหรือเรารู้สึกจนประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาเนี้ยค่ะรู้สึกว่ามันเริ่มไม่รู้สึกไม่สัมผัสไม่เห็นเหมือนคนปกติทั่วไปเลยค่ะ
อ้าวแล้วมันไม่ยากเหรอการที่สมมุติว่าเราไม่เห็นเราเราคิดของเราเองอะว่าเฮ้ยฉันจะไม่เห็นฉันจะไม่เห็นฉันจะไม่รู้สึกเหมือนเหมือนคนแบบอยากจะเลิกบุหรี่อะนึกออกป่ะหรืออยากจะเลิกเหล้าอะเออ
มันใช่ค่ะนี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องแข็งและทำให้ได้เหมือนเราเห็นเราก็ไม่ต้องไปสนใจเราก็เหมือนไม่เห็นเราไม่ต้องไปสนใจว่าเฮ้ยมันมีอยู่ตรงนั้นนะเราเห็นอยู่ตรงนี้นะเราก็เหมือนไม่เห็นเขาไม่ได้ยินไม่ต้องไปคุยกับเขาไม่ไม่รู้สึกไม่สัมผัสได้ถึงเขาเราต้องพยายามในตรงนี้ค่ะถ้าพยายามตรงนี้ได้หนูเชื่อว่าหลายๆคนที่ลองทำตามคำของพี่อุ๋มมาค่ะจะรู้สึกได้ว่าเราก็จะลดน้อยลงกับสิ่งตรงนั้น
อ่า อืม อ่า อืมนานไหมกว่าจะทำได้ตอนที่ทำเนี่ยสมมุติว่าเจอผีมาปึ้งมึงไม่มีตัวตนกูไม่เห็นมึงทำ
ประมาณห้าเดือนค่ะที่รู้สึกได้เลยว่า
ห้าเดือนเหรอ
เอ้ย ใช่ค่ะประมาณหนูประมาณสี่ถึงห้าเดือนก็คือ
อ่า
เริ่มรู้สึกเลยว่าเวลาเอ่อผ่านไปที่ตรงไหนที่แบบเราเคยรู้สึกตอนนี้เรากลับแบบไม่ค่อยรู้สึกไม่อะไรเลย
อ่าฮะ ครับ อืมก็ไม่รู้สึกเลยหลังจากนั้นห้าเดือนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำที่เรามีความรู้สึกมาหมดในการเห็นผีหรืออะไรต่างๆนานาหายหมดว่างั้นเถอะ
ก็ ใช่ค่ะมันแทบจะหายหมดเลยนอกจากแบบเหมือนไปในสถานที่บางที่ที่แบบว่าเขาอาจจะแบบแรงจริงๆหรือเขาอยากจะสื่อสารกับเราจริงๆแบบนั้นอาจจะมีบ้างแต่เล็กน้อยมากค่ะเทียบกับเมื่อก่อนแล้วแบบมันต่างกันมากเลยในชีวิตอะค่ะ
อ่าฮะ คำว่าเดี๋ยวนะมันมีคำว่าแทบจะหายหมดแปลว่ามันต้องทิ้งอะไรไว้ให้เรารู้สึกอยู่คืออะไรบ้าง
ใช่ค่ะ อย่างเช่นไปในสถานที่ที่อาจจะแรงจริงๆ หรืออาจจะมีอะไรที่แบบต้องการความช่วยเหลือจากเราจริงๆอะค่ะ มันก็จะแบบอาจจะมีความรู้สึกแบบขนลุกบ้าง หรือแบบ เหมือนเหมือน เหมือนเราจะรู้อะค่ะว่าเหมือนเขาอาจจะอยากสื่อสารกับเราบ้างนิดหน่อย แต่แบบน้อยมาก ถ้าเทียบกับตอนแรกที่เรายังไม่เคยได้ลองทำอะค่ะ
อ๋อ ก็พยายามทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ใจแข็งเท่านั้น ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่าใจแข็งเท่านั้นถึงจะหยุดการเห็นผีนั้นได้
ใช่ค่ะ
เออเออเอออันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะ ตอนนี้เนี่ยผ่านมากี่เดือนแล้วครับ
เอ่อถ้าตั้งแต่นับตั้งแต่อธิษฐานขอบารมีปู่เวทนะคะ ก็ประมาณห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนแล้วที่ไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยรู้สึกดีนะ ที่รายการ The Sixth Sense เนี่ยให้ความรู้กับคนแล้วทำให้คนหยุด หรือทำตามต้องการของที่เขาอยากได้ได้ ถูกไหม
ใช่ เพราะว่าในบางครั้งสำหรับคนบางคนอย่างที่พี่เจหรือพี่พูดอะค่ะ
อืม
มันอาจจะทำให้ชีวิตของเขานั้นรู้สึกแบบเปลี่ยนไปหรือเขาอาจจะเป็นทุกข์ในสิ่งแบบนั้นนะคะ ตัวหนูเองหนูก็กลัวว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปอาจจะมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของตัวหนูเองก็ได้
อ่าใช่ คิดง่ายๆนะ เหมือนเวลาคนน่ะที่ ชอบแบบเวลาส่อง Facebook คนอื่นแล้วรู้สึกหมั่นไส้ว่ากูเกลียดอีกคนนี้ว่ะกูแบบนู่นนี่นั่นมึงก็เลิกส่องสิ ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
แต่มันเลิกไม่ได้ นึกอารมณ์ออกว่ามันเป็นยาเสพติดนะ มันเลิกไม่ได้
ใช่
พอเลิกไม่ได้สุดท้ายมึงก็มานั่งบ่นอีกว่า กูเกลียดอีนี่ว่ะกูเกลียดมึงก็เลิกติดตามมันดิอะไรแบบนั้นน่ะทำไมไม่ทำแบบนี้
<chuckles>
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออก็เหมือนแบบว่าอย่างบางคนอ่ะบอกว่าอ่ะอยากจะไม่อยากจะไม่เห็นผีแล้วแต่สุดท้ายก็เอาละเอาละเริ่มอีกแล้ว เริ่มไปยุ่งเหมือนไอ้ไอ้น้องมอสอ่ะไอ้น้องมอสอ่ะที่ที่อิมบอกว่ายังไงเนี่ย มันก็แก้ไม่ได้ แล้วสุดท้ายมันก็แก้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าสุดท้ายน้องมอสมันก็ไปยุ่งกับเรื่องผีเพราะคนมันชอบไง
อืม
เออถ้ามันไม่ยุ่งเนี่ยมันก็จะมันก็จะหยุดการตามเรื่องนี้ได้หมดเวรหมดกรรมแต่สุดท้ายมันก็ทำไม่ได้
ใช่ค่ะอย่างที่มัน
เออ มัน
อย่างคือ
อือหือ
มันต้องแข็งที่เราด้วยเราต้องใจแข็งด้วยถ้าเราอยากจะหยุดตรงนั้นจริงๆมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราเองด้วย
ถูก ใช่อันเนี้ยเนี่ยอยู่ที่ใจล้วนๆไม่ชอบใครไม่สนใจใครเลิกส่อง Facebook เขาไม่อยากดูดบุหรี่ทิ้งบุหรี่ไปให้หมดและก็เลิกหยิบมันขึ้นมาดูดไม่อยากกินเหล้าทิ้งเหล้าไปให้หมดก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันมันทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมถึงบอกไง
ใช่ค่ะทุกคนที่ทำได้ <chuckles>
จิตใจมนุษย์มันน่ากลัวที่สุดไงตรงเนี้ย ลึกมาก เนาะ <laughs> เออเออเออแต่อันนี้คือถ้าอย่างสมมติตอนนี้ถ้าพี่วิพี่วิฟังอยู่ถ้าสมมติว่าน้องไม่อยากเห็นก็พยายามอย่าไปยุ่งกับเรื่องนี้ให้น้องรู้สึกแต่ถ้าน้องบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือสิ่งที่ฉันเนี่ย จะต้องช่วยเหลือคนให้ได้อันนี้ คือมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล ถูกไหมน้องจะอยากจะเห็นก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่คราวนี้ต้องถูก
ใช่
ควรจะควบคุมอะไรบางอย่างเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่เนาะเดี๋ยวยังไง ก็ถือว่า เดี๋ยวจะช่วยเคสคุณวิอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะคุณเอย่านั่นคือเทคนิคในการที่จะมองไม่เห็นเนาะ
ค่ะ ค่ะเผื่อว่าจะเป็น เผื่อว่าอาจจะเป็นประสบการณ์หรือว่าเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่จะมีความทุกข์หรือต้องการในสิ่งที่เหมือนที่หนูต้องการนะคะขอบคุณค่ะ
อืม อันนี้คือสิ่งที่ดีนะคุณวิถือว่าเป็นวิทยาทานสำหรับใครที่กำลังอยากจะ แบบหยุดตัดวงจรของการเห็นผีออกไปซะอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ดีขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นวิทยาทานดีๆให้กับหลายๆคนนะครับคุณวิครับ
คุณเอญ่า
เออคุณคุณวิอะไรล่ะคุณเอย่าครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะคุณเอย่า
แล้วครั้งแรกเลยอาจจะเล่าเร็วบ้างหรือติดติดขัดขัดหรือว่าไม่ดียังไงก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ
อ่าโอเคขอบคุณมากเลยนะครับฝากติดตามรายการเรื่อยๆนะคุณเอย่านะ
ติดตามตลอดอยู่แล้วค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ